เมตตาคือความรักความปรารถนาดี นะความปรารถนาดีให้ความรัก การที่เราแผ่เมตตาเหมือนเราสวดมนต์ นั่งกรรมฐาน นั่งเจริญสตินั่งสมาธิก็ได้ แล้วจิตเรามีความสงบขณะหนึ่ง การที่เราตั้งจิตแผ่เมตตาไปเนี่ยมันเหมือนว่าให้ตัวเองเริ่มต้นเลย ตัวเองปรารถนาดี ให้ความรัก ส่งไปให้ผู้อื่น ผู้อื่นจะเป็นลูกจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือคนรอบข้าง คนใช้ คนร่วมทำงานกับเราเนี่ย คือเราตั้งความปรารถนาดี พอเราตั้งความปรารถนาดี มันจะเกิดความสบายใจความเย็นใจ คำว่าเมตตาเนี่ย ไม่ใช่ว่าการแผ่เมตตาเขาจะรับได้นะมันเป็นกรรมของแต่ละคนใจของเราเนี่ยมันเกิดความสงสัย ใจของเราไม่ผูกโกรธ ไม่มีความพยาบาท มีการให้อภัย นั่นคือสำคัญของการแผ่เมตตาใจของเราเนี่ยมันไม่มีอคติ มันจะโผล่พอเห็นปุ๊บมันจะเกิดสิ่งนี้ในใจเลยจริงๆอารมณ์มันดับแล้ว นะ แต่ว่าอารมณ์ที่เราพาเขามาด้วยเราไม่ได้หนีจริงๆนะเรายังเหนี่ยวดึงอารมณ์มาด้วยนะอย่างนี้เราหนีแค่กาย อารมณ์พวกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราหนีกาย แต่ว่าบางทีเนี่ยเหมือนเราหนีผู้คนเราไม่อยากเจอไม่อยากคุยกับใครเนี่ย แต่ว่าอารมณ์พวกเนี่ยที่มันอยู่ในใจอ่ะคือสัญญาสังขารที่มันทำงาน มันก็ยังเอาสิ่งนั้นน่ะพอมันไปลึกมันไปเห็นเหตุปัจจัยมันจะกระทบปุ๊บ มันเอาสิ่งนี้มาจิตเนี่ยธรรมชาติมันยึดเหนี่ยวอารมณ์ต้องเข้าใจ อารมณ์ดีหรือไม่ดีมันก็เกาะ เขาไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะ อย่าปล่อยให้อารมณ์พวกนี้มันมาทำให้เราเกิดความทุกข์ใจ ก็คือมันไม่เที่ยงในอารมณ์ มันต้องสบายทุกเวลา เราพิจารณาเรื่องกรรม เข้าใจเรื่องกรรมไอ้นี่คือสิ่งที่เราเคยทำมาเขาเลยมาทำกับเราการคิดถึงเรื่องกรรมมันจะให้เราใจเราสบายการวางใจของเรา มันเลยทุกข์มันเป็นอัตตา เราเอาความรู้สึกอารมณ์มันคลายไม่ออกมันทำให้เราเครียด มันก็ต้องเข้ามาสู่การที่เราต้องมาเจริญสติ เราจะเบาจากอารมณ์ทั้งหลายได้อย่างนี้มันต้องว่างว่างจากความเป็นเรา ต้องเห็นกายสักแต่ว่ากายใจสักแต่ว่าใจ เจริญสติเข้ามาในกายมันต้องรู้ตัวเองธรรมะที่ครูบาอาจารย์ มันเป็นภายนอกนะแต่ว่าธรรมะ ที่บุคคลจะเข้าไปรู้ จะทำอะไรให้เห็นใจตัวเอง เห็นกายตัวเอง เห็นใจตัวเองมันจะมีการปรุงโทสะเนี่ย มันเป็นการผลักไสอารมณ์ โลภะมันเป็นการเอาอารมณ์เข้ามาแล้วยึดยึดมั่น มันไม่ใช่แปลว่าความอยาก อ่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่เรารับรู้ สมมติเนี่ยมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งนะตั้งไว้อยู่ขวดหนึ่ง พอเกิดโลภะ พอใจมีความยินดีว่าน้ำนี้เป็นของเรา ความยึดมั่นว่าน้ำเป็นของเราใช่ไหม แต่พอสักพักหนึ่ง พอมาเป็นน้ำของเราแล้วอ่ะ ใครมาเอาไปกิน ใครเอาไปทำแก้ว แก้วนี้เรารักมากอ่ะ แล้วมันหายไป เกิดโทสะไหม ถ้าเราไม่ยึดในแก้วไม่ยึดในน้ำ โทสะมันจะเกิดอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระอนาคามีอ่ะ ที่ท่านตัดโทสะ กามออกหมดเลย เพราะท่านไม่มีโลภะเข้าไปยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ท่านไม่มีความเป็นเราเข้าอุปทานไง ไม่มียึด พอไม่ยึดปุ๊บนะ โทสะมันก็ไม่มีแล้ว ที่มันเกิดโทสะ เพราะว่าเรามีการยึด ถ้าเรายึดสิ่งใด เราจะทุกข์สิ่งนั้น เพราะยึดความว่าทุกข์เนี่ย ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะไม่ต้องการ ทุกข์เพราะอยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ไม่เป็นโทสะเนี่ย มันมีตัวความรำคาญใจ ความขัดเคืองใจ ความหงุดหงิด ความตระหนี่ถี่เหนียว เขาเรียกมัจฉริยะ หวงในความรู้ หวงในที่อยู่ หวงในเรื่องคุณธรรม หวงในอาวาส มีความรู้ก็หวง คือมันอยู่ในหมวดของโทสะ